ใครไม่สามารถแชร์ YouTube นะครับ คลิปที่ดูอยู่แล้วชอบบน iPhone ได้ มีวิธีการแนะนำนิดหนึ่งนะครับ เห็นมีหลายๆคนสอบถามกันมาเนาะ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย
สตรีมมิ่ง YouTube แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ก็ไปที่แอป YouTube นะครับ บน iPhone ของคุณนะครับ เปิดเข้าไปเลย
YouTube Cast ปุ่ม
แล้วก็เลือกรับชมวิดีโอสักตัวหนึ่งอย่างเช่นผมดูตัวนี้ละกัน
เล่นในทีวีหรือลำโพง รวม Man of the Match ของพรีเมียร์ลีกนัดที่
อ่า
สามสิบเจ็ด และ เอฟ เอ คัพรอบ
โอ้ รวม Man of the Match อย่างเงี้ยครับ ผมเคาะเข้าไปนะครับปุ๊บ
รวม Man of the Match ของพรีเมียร์
อ่าอันนี้ ผมพอดีผมมีการหยุดวิดีโอไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เข้ามาโดยปกติถ้าเราปัดขวามาก็จะเป็น
ยุบวิดีโอปุ่ม
ยุบวิดีโอ ปัดขวาไปก็จะมี
วิดีโอจะหยุดชั่วคราวและปรากฏ
อ่าเล่นอ่าไปวิดีโอถัดไปไปตำแหน่ง track แล้วปัดไปเรื่อยๆ ปกติจะมีแชร์ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้หลายคนบอกหาไม่เจอก็ให้ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่ม
โปรแกรมยุบวิดีโอ ปุ่ม
ยุบวิดีโอครับผมแล้วก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งออกมาอ่าแล้วคราวนี้แตะ
วิดีโอจะหยุดชั่วคราว และปรากฏที่มุมขวาล่างของหน้าจอ รวม Man of the Cast ปุ่ม
แตะตรงกลางหน้าจอเหมือนเดิมไปหาวิดีโอตัวเดิมนี่นะครับ
เล่นในทีวีหรือลำโพง
อย่าอย่าอย่าไปด้านล่างนะ เอาด้านบนนะเนี่ย
เพลง ปุ่ม
อ่าอันนี้เพลงไม่ใช่ปัดขวามา
รวม Man of the Match ของพรีเมียร์ลีกนัดดีไอรวม
อ่านี่ครับหาตัวนี้
Man of the Match ของพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบเจ็ด และ เอฟ เอ คัพรอบชิงลบห้านาที และ ยี่สิบเอ็ด วินาที
ให้ปัดซ้ายหรือปัดขวามาหาวิดีโอตัวเดิมนะครับ แต่อยู่ข้างนอกของ YouTube เหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ ปกติเราดูวิดีโอตัวไหนชอบแล้วก็จะแชร์ให้เพื่อนเนาะแต่ตอนนี้หาไม่เจอนะครับ ก็ให้มาอยู่หน้าวิดีโอแล้วมีให้เลือก สาม วิธีครับผม สาม วิธีวิธีที่หนึ่ง หนึ่งนิ้วปัดขึ้น หรือ หนึ่ง นิ้วปัดลงอ่ะผม หนึ่ง นิ้วปัดลง
ไปที่ช่อง
อ่าเนี่ยครับหาคำว่า
เปิดใช้งานครับไปที่ช่องเมนูการทำงาน
อ่าไปที่ช่อง เมนูการทำงานครับ ปัดขึ้นหรือปัดลงให้เจอคำว่าเมนูการทำงานแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง
บันทึกไปยังดูภายหลังปุ่ม
แล้วปัดขวามาหาคำว่าแชร์
บันทึกดาวน์โหลดวิดีโอแชร์ ปุ่ม
อ่าแล้วก็เคาะเข้าไปแล้วก็เลือกแชร์เลยครับว่าจะเป็น ไลน์ Messenger หรือจะเป็น Facebook ได้อ่ะผมไปที่ยกเลิกก่อนเนาะ
ปิด ยกเลิก ปุ่ม
วิธีที่สองครับผมอ่าอยู่ที่วิดีโอตัวเดิมเนี่ยแหละครับ
แคสปุ่ม เล่นในทีวีหรือลำโพง รวม Man of the Match ของพรีเมียร์ลีกนัดที่สามสิบเจ็ด
อ่า
และ เอฟ เอ คัพรอบชิงลบห้านาที
ให้หนึ่งนิ้วแตะสามครั้งครับผมตึกตึกตึก
บันทึกไปยังดูภายหลังปุ่ม
เขาจะขึ้นเมนูแบบเมื่อกี้ขึ้นมาเลยแล้วก็ปัดขวาหนึ่งนิ้วปัดขวาไปที่
บันทึกไปยังเพลงดาวน์โหลดวิดีโอแชร์ปุ่ม
แชร์เหมือนเดิมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปแล้วก็เลือก ไลน์ Facebook Messenger Twitter แล้วแต่เลยนะครับผมก็วิธีที่สองผ่านไป
ปิด ยกเลิก ปุ่ม
ยกเลิกออกมาวิธีที่สาม
แคส ปุ่ม
เมื่อคุณยุบวิดีโอออกมาให้อยู่ที่วิดีโอตัวนั้นเหมือนกัน
เล่นในทีวีหรือลำโพง รวม Man of the Match ของพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบเจ็ด และ F
เนี่ยอยู่ที่วิดีโอตัวที่ต้องการแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองค้างไว้บนหน้าจอตึ๊ดตึ๊ด มาไหมอ่ะ มาเหมือนกัน
บันทึกไปยังดูภายหลังปุ่ม
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งก็ที่สองครั้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วยกขึ้น แล้วก็คราวนี้ก็ปัดขวามาหา
บันทึกไปยัง playlist ดาวน์โหลดวิดีโอแชร์ปุ่ม
อ่ะคราวนี้ผมจะลองแชร์นะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ อ่ะแล้วก็ปัดขวาไปเลือก
แชร์ในโพสต์สร้างโพสต์ ปุ่ม ผู้ติดตาม
อ่า
สองจุดหนึ่แปด แชร์ คัดลอกลิงก์ไลน์ปุ่ม
อ่าเนี่ยเราคัดลอกลิงก์
คัดลอกลิงก์ปุ่ม
ปัดขวามาที่
ไลน์ปุ่ม
ไลน์
Facebook Messenger ปุ่ม
Facebook หรืออื่นๆอีเมล
อีเมลปุ่ม Twitter ปุ่ม
Twitter ทำเหมือนเดิมนะครับ จะส่งไปที่ ไลน์ ก็เคาะไปที่ ไลน์ หรือจะคัดลอกลิงก์ก็คัดลอกลิงก์กันเลยนะครับ ตอนนี้เราแชร์ในตัวที่เรากำลังรับชมวิดีโอหาปุ่มไม่เจอก็กดยุบวิดีโอออกมาแล้วก็อยู่หน้าวิดีโอตัวนั้นนะครับ แล้วทำตาม สาม วิธีที่บอกไปนะครับ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูใครไม่ทัน ก็กรอย้อนกลับเพื่อฟังกันได้นะครับ ทั้งใน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Facebook Fanpage หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ แล้วก็ YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ หมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ และช่องทางทุกช่องทุกๆช่องทาง Tab to Read ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับกับความรู้ที่นำมาแบ่งปันกันกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับ สวัสดีครับผม
สร้าง